คือตามหลักมันก็น่าจะเอาจุดที่แบบมีกลไกอย่างนี้เอาไว้ใกล้ๆนะทุกคนนะใกล้ๆตรงจุดที่แบบต้องฟาร์มอ่ะ นี่แบบโอ้โหแต่ละจุดที่อยู่ห่างกันมาไกลมากแล้วก็ขี้เกียจวิ่งไปนะครับทุกคนครับ วาร์ปมาตรงเสากลางนี่ยังง่ายกว่าอีกอ่ะ อ่ะมาดูครับทุกคนครับว่าไปแล้ว <laughs> มันจะได้เป็นอะไรคุ้มหรือเปล่า stamina จะหมดนะครับทุกคนครับระวังร่วงไปตายนะครับ การฟาร์มที่เกาะนี้ไม่ง่ายเลยนะไม่ง่ายเลย บินสำรวจด้วยนะครับทุกคนครับเผื่อมีอะไรที่มันคลาดหูคลาดตาเรานะทุกคนนะตรงนู้นมีกล่องนะครับ ตรงนู้นมีกล่อง ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคนครับ จังหวะบินก็ดูด้วยนะทุกคนนะเกาะนู้นมีกล่องนะครับจำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่เกาะนี้ก่อนที่เราเห็นกลไกอยู่นะทุกคนนะ บินอยู่ก็สำรวจมองไปให้ทั่วๆข้างล่างมีเหมือนทางเหยียบได้ลงไปนะครับ ท่านกลไกหายไปไหนละ ทางนู้นเหมือนเป็นทางที่เหมือนจะไปได้เลยนะครับทุกคนครับอ่ะเรามาที่แท่นกลไกก่อนนะทุกคนนะเราตีแท่นกลไกตรงนี้นะครับ โป๊ะ อ๋อเป็นลิฟต์ที่ขึ้นไม่ได้อีกละ ขึ้นได้ไหม ไป ลิฟต์ที่ไม่ขยับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วที่อย่างนี้เอากูลอยลงเฮ้ยเป็นลิฟต์ที่ขึ้นยากทุกคน เป็นกลไกที่เป็นลิฟต์นะครับสรุป ช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี อ่ะบินลอดดูข้างใต้นะครับ วิ่งอ้อมมาทางด้านนี้ทุกคนนะข้างใต้นะครับเหมือนมันจะมีอะไรนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วทุกคน ในถ้ำนี้มีจุดปลดล็อก skill อยู่นะครับ เจอเขาให้นะครับ เจอเขาให้นะครับเย้ได้หีบมาอีกหนึ่งหีบนะครับทุกคนครับ เยี่ยมเลย ฟาร์มไปรัวๆ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขอกลับไปที่เกาะแรกก่อน ไปที่เกาะนี้ก่อนเลยทุกคน ไล่วิธีละจุดเลยนะทุกคนนะ สำรวจเกาะแรกก่อนนะทุกคนนะ เกาะแรกนะครับมีทางเข้าตรงนี้นะครับที่ เป็นประตูนะครับเป็นประตูนะ อันนี้เป็นประตูนะครับแสดงว่าต้องมีกลไกเปิดนะครับแต่ว่าไม่รู้กลไกเปิดอยู่ตรงไหนนะครับ หากลไกไม่เจอนะครับ อ๋อทุกคนไอประตูนี้ต้องใช้กุญแจในการเปิดครับต้องมีกุญแจนะ ต้องมีกุญแจแสดงว่ามีหลายจุดแล้วนะที่เราแบบต้องการกุญแจในการเปิดนะครับทุกคนครับ แม่ อ่ะไอ้นั้นต้องการกุญแจไม่เป็นไรครับเราไปหาหีบที่มันมีบาเรียป้องกันก่อนนะทุกคนนะ เรามาลงมาตรงนี้นะครับทุกคนครับตอนนี้ ตรงนี้นี่ น่าจะเข้าไปได้แล้วนะครับทุกคนครับ นี่นะครับเดินเข้ามาแล้วมันก็เปิดให้แวบๆอย่างนี้เลยครับทุกคนครับแล้วก็ตีเลยครับตีเพื่อเปิดประตูได้เลยนะทุกคนนะ เปิดเข้ามาก็เป็นทางนะครับทุกคนครับเข้ามาข้างในก็จะมีของนิดนึงครับทุกคนครับแล้วก็มีซี่หลายนะครับทุกคนครับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ซี่หลาย นำทางไปหน่อย สรุปเข้ามาเพื่อปลดปล่อยซีรายเท่านั้นเลย ข้างในนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับอ้าวซีรายนำทางไปหน่อย ตรงนี้เหมือนจะมีของครับทุกคนครับนี่ไงนี่ไงซีรายพาขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ซีรายพาขึ้นมาตรงนี้แล้ว ปึ๊บเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับมีครับซ่อนอยู่ตรงมุมนี้นี่เองครับใช่ไหมครับแล้วไอ้นี่คืออะไรครับ ของใหม่อีกแล้วครับทุกคนครับกลางวันกลางคืนอีกแล้วครับทุกคนครับราตรีสีขาวราตรีนิรันดร์สามารถมอบพลังงานให้กับผู้ที่มาสักการะได้ซึ่งสามารถใช้พลังงานนี้เพื่อเปิดใช้งานกลไกได้ อ๋อคือเราต้องมาเก็บจากไอ้ต้นนี้ครับทุกคนครับเพื่อไปเปิดไอ้ลูกสี่เหลี่ยมอะ เข้าใจแล้วทุกคน อ้าว แล้วก็มือเร็วครับทุกคนครับมือเร็วไปนิดนึงครับ เราต้องเก็บจากต้นนี้แล้วก็วิ่งแบบอ้อมไปอย่างไกลอย่างเงี้ยเหรอเพื่อที่จะไปแบบ
不过虚无之梦。
ไปเปิดอีกต้นหนึ่งอะนะอ้าวตีได้ก็ตีครับทุกคนครับเกมมันบั๊กครับทุกคนครับเราก็ถือโอกาสตีไปเลยครับ <laughs> เกมมันบั๊กแล้วตีได้เฉย ก็ได้มาแล้วครับได้ชิ้นส่วนอะไรไม่รู้มาครับแล้วก็มันเปิดประตูออกมาเฉยเลยครับทุกคนครับซีไลน์ครับ มันออกไปนู่นแล้วครับทุกคนครับ ออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับทุกคนครับมันบั๊กแล้วก็อยู่ดีมันตีไอ้นั่นได้มันก็บินออกไปเฉยครับทุกคนครับ <laughs> ตลกดีเอาอย่างนี้ก็ได้ว่ะ มา
嗯。
ได้แล้วครับทุกคนครับ สำหรับตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็สามารถปรับมันเป็นกลางคืนได้อีกรอบหนึ่งครับทุกคนครับเนี่ย สคริปต์ไม่ได้ด้วย มันเป็นกลไกที่ยุ่งยากนะพี่ว่ามันแบบยุ่งยากไปนิดนึงสำหรับไอตัวกลางวันกลางคืนเนี่ย แล้วไอ้จุดกลไกมันแบบมันอยู่ไกลจุดที่ต้องใช้ด้วยไงเรื่องของเรื่อง พอมาละตรงนี้เสร็จไปหนึ่งจุดนะครับทุกคนครับเราจำได้เรามีหลายจุดอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆนี้ก่อนนะครับ ว่าเราพลาดอะไรไปบ้างนะทุกคนนะมันมีติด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 นะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหม อ๋อเรามากลางคืนเราก็ควรจะไปสำรวจใหม่ทั้งหมด เพราะว่ามันมีวิญญาณโผล่ออกมานั่นเองนะทุกคนนะถ้ามากลางวันจะไม่เจอนะครับ แต่มากลางคืนถึงจะเจอครับ แล้วไอ้นี่ยังไงเนี่ย ตีได้เหรอไม่ได้แล้วทุกคน เปิดแล้วเปิดเลยนะครับ อ่ะนี่ดวงวิญญาณของเขาหรือเปล่า นี่คือดวงวิญญาณของเขาหรือเปล่า จึ๊บ นี่ครับ งั้นก็โล่งอกไปที่ขอแนะนำตัวฉันคือเอ็นมาครับ ผู้ดูแลห้องสมุดนะครับ ทุกคนครับ วันสุดท้ายวันพรุ่งนี้ทั้งหมดตอนนี้ฉันกำลังโมโหมากท่านเทพโทโคโยผู้ยิ่งใหญ่ของเอ็นโคโนมิยา ฉันจะต้องกลายเป็นวิญญาณแน่ๆ ตำแหน่งคนบาปที่โกรธเกรี้ยวที่สุดวิปลาสที่สุดนะคงจะต้องไม่ใช่คนอื่นนอกจากเอ็นมาผู้นี้แน่นอนนะเธอทำหนังสืออะไรหายกันแน่นะถึงได้ หนังสือ ในฐานะผู้ดูแลนะครับโอเค ท่านพ่อท่านแม่ท่านอุตส่าห์เลี้ยงดู พูดอะไรของมันนะทุกคนนะ พอกลับไปเหนือพื้นทะเลแล้วฉันจะรับโทษนะด้วยการเข้าเฝ้า Deep Sea Spirit Herb ด้วยตนเองนะหากกลับชาติมาเกิดอีกครั้งชาติหน้าฉันขอทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าประตูเลยนะครับโอเคคอยส่งหนุ่มสาวไปทำงานให้แก่ท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งรีบหนี ช่วยสอดส่องดูแลหน่อยตามหาหนังสือคืนมานะครับทุกคนครับโอเค ตัวนี้ให้ไปหาหนังสือนะครับรับ quest มาทุกคนรับ quest ไปเลย เราก็ได้ quest มานะครับทุกคนครับ แล้วมันมีวงกลมอยู่3จุดตรงนี้คืออะไรวะ มีวงกลมอยู่3จุดตรงนี้ด้วยนะ เหมือนจะเป็นของวิเศษ บอกว่าหนังสือน่าจะไม่อยู่แถวนี้หรอกนะทุกคนนะเรามารับ quest จากตัวนี้มา1ตัวนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วพี่ก็จะเดินวนๆดูแถวๆนี้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรพิเศษอีกไหมนะทุกคนนะ เนี่ยมันมีขอบรั้วกำแพงเนี่ยมันแบบบางทีมันมีที่ให้เรา ปลดล็อกไหมอ่ะนี่ไงทุกคนเห็นละ ไอ้ตรงนี้1จุดนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันจะต้องมีใกล้ๆกันจนกว่ามันจะได้กล่องสมบัติออกมานะทุกคนนะ มันไม่เหมือนกับไอ้ด่านเก่าไอ้ด่านเก่าๆที่แบบเอาไปบูชาเสาเนาะ นี่มาเก็บแล้วก็ ต้องมาปลดล็อก แล้วก็ต้องมีแบบอะไรนะ แบบลายให้ตรงกันด้วยอะไรเงี้ยมันยากนะครับทุกคนครับ แล้วก็มันก็หาไม่เจอ เจอแค่อันเดียวเองอ่ะ เราพยายามจะบินขึ้นที่สูงนะครับทุกคนครับเพราะว่าอยู่ที่สูงมันจะมองเห็นชัดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันเป็นแสง แวบแวบจะบอกว่ามันเป็นแสงแวบแวบ เราต้องปรับเป็นกลางวันก่อนถึงจะเห็นนะ ฝั่งนี้ไม่เห็นนะทุกคนนะเราจำไว้นะครับมันมีอยู่ตรงนี้นะที่เราเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับมานะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปทำ challenge ตรงนี้ก่อนเอาแม่
好眼看破，
เจอ อีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
打起精神来哟！
เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้วยังไงล่ะ
嘿，无处遁逃。
ไอ้เฉินเหอซีหนึ่งที่มันจะพุ่งสองครั้งแบบเซียวได้ไหมเนี่ย
魂出。
แตกไปเสียเถิดเจ้าดอกไม้ อ่ะเราจะวิ่งตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับเตรียมตัวนะครับเก็บ stamina ได้พร้อมนะครับเราก็เตรียมตัวครับแล้วก็ไปครับทุกคนครับ กระโดดข้ามนะทุกคนนะกระโดดข้ามป้าบป้าบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 ลงข้างล่างก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็กระโดดขึ้นข้างบนนะครับจึ๊บเข้าให้นะครับทุกคนครับแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับจึ๊บไปก่อนครับทุกคนครับจึ๊บแล้วก็จึ๊บครับทุกคนครับไกลพอสมควรนะ ไกลพอสมควร8ลูกนะครับตอนนี้6แล้วนะครับอีก2ลูกนะครับ ข้ามมาตรงนี้นะครับ โดดขึ้นมานะครับจึ๊บก็ให้ครับอย่าลดอย่าลดอุ้ยเกือบไปแล้วครับทุกคนครับ รอดมาได้นะครับ ในที่สุดก็กลับมาทำ challenge นี้เสร็จแล้ว ขอ warp กลับไปก่อน <laughs> กลับไปที่เกาะนี้ดังเดิมนะทุกคนนะมันมีภูเขาตรงนี้ภูเขาตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปที่ภูเขาตรงนี้ และตรงนี้เก็บตังค์ได้นี่เราพลาดมีแบบเราพลาดเก็บตังค์อย่างนี้ด้วยนะทุกคนนะ หรือว่ามาตอนกลางคืนแล้วมันเก็บได้มาตอนกลางวันมันเก็บไม่ได้สลับกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะอ่ะ ใส่ skill เข้าไปครับ skill เราใกล้จะหมดแล้วเนี่ยบางอันบางลายเหลือแค่3อันเอง ลายนี้เหลือ2อันเองทุกคน ลายนี้มีเยอะครับทุกคนครับลายนี้มีเยอะ จึ๊บ อ่ะแล้วก็กลายเป็นคนออกมาเหรอ เอาวิญญาณของไอ้คนนี้ครับทุกคนครับ ข้าคือนี่ครับก็คือวิญญาณที่เขาบอกให้เรา เอาไปรวมวิญญาณเขานั่นแหละนะทุกคนนะ3ตัวนะครับตอนที่เราเจอ1ตัวแล้วครับ พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับเขามาที่นี่ทำไมกันเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาทำไมถึงมาอยู่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับ เจ้าพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วครับ อ๋อแล้วก็มาตะลุมบอลครับทุกคนครับมาตะลุมบอลครับจังหวะนี้ครับ
努力同心，
ลุยลูกครับทุกคนครับป้าป้าครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับและ
听令，无念，
ป้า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  ป้าป้าป้า
嗯，
นี่แน่ มันพ่นน้ำได้ด้วยมันพ่นน้ำได้ด้วยพ่นน้ำไปเลย พ่นน้ำไปเลย
天真赤奏。
นี่แน่ แชะแชะแชะเข้าไป เรียบร้อยครับเอาล้มเหลวครับทุกคนครับโอ้มีเวลาด้วย มีเวลาจำกัดด้วยหรือนี่ โอ้ my gosh มันต้องเจอกับปาร์ตี้จงลี่ครับทุกคนครับ ทำเวลาอย่างนั้นเหรอ
固若金汤，此乃天道。
ทำเวลาอย่างนั้นเหรอ ทำเวลาอย่างนั้นเหรอ
雕虫小技，
เอาสิ เวลาก็เวลาสิมาเวลาก็เวลาดูดพลังงานก็ดูดไปมาเจอหนิงกวงก็ดูดทันก็เก่งละ
你的性命我收下了。
ดูดทันก็เก่งละเจอหนิงกวงเข้าไปเนี่ยมา แน่จริงมาเลยได้จริงมาเลย เนี่ย
天动万象。
เอาสิเอาสิเรียบร้อยครับทุกคนครับบอกเลยว่า ดูดพลังงานชอบดูดพลังงานนักเหรอต้องเจอหนิงกวงครับทุกคนครับ มันต้องให้เอาจริงเป็นยังไงล่ะเห็นฝีมือของข้าหรือยังนะเอาของสักการะไปมอบให้ทีนะโอเคครับได้แล้วครับทุกคนครับ ชิ้นแรกนะทุกคนนะ เครื่องสักการะนะทุกคนนะ ปรับกลับนะทุกคนนะ <laughs> อีกจุดหนึ่งที่เราจำได้บนเกาะนี้ก็คือตรงโอเอซิสทุกคนพี่จำได้แถวโอเอซิสวิหารตรงนี้นะครับทุกคนครับ ที่มันจะต้องมี barrier ป้องกันอยู่หรืออะไรที่เรามองไม่เห็นนะครับทุกคนครับเราต้องมาตอนกลางคืน จึ๊บบินลงมานะทุกคนนะ ข้างล่างตรงนั้นนะครับเหมือนมีรูเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับมาข้างบนก่อนนะทุกคนนะ ข้างบนตรงถีบตรงนี้นะครับ เราเปิดตรงนี้ถีบตรงนี้ออกมานะทุกคนนะ มันก็จะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราแก้แล้วถูกไหม ตรงนี้นะครับเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้แล้วก็มาเอาของตรงนี้นะครับ แสดงว่าผ่านไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ ต้องมีอันอื่นอีกต้องมีอันอื่นอีก มันคุ้นตานะมันจำได้อะว่ามันมีครับทุกคนครับ นี่ไงนี่ไง นี่ครับทุกคนครับเปิดเข้าไปนะทุกคนนะก็มีอ้าวแต่ว่าต้องเปิดเป็นกลางวันอีก เนี่ยอาจำไว้นะทุกคนนะตรงมุมนี้นะครับมีตังรอเราอยู่นะทุกคนนะแต่ต้องมากลางวันอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเก็บตังค์นะครับ เนี่ยพี่เกียดมากเลยมันแบบแค่วิ่งมามันก็เหนื่อยแล้วไหม วิ่งมาไกลก็เหนื่อยแล้วไหมแล้วแบบ แล้วต้องจำด้วยนะทุกคนนะว่าเปิดไปหรือยังเนี่ย ไอ้นี่นะครับทุกคนครับน่าจะลงไปได้นะครับ ดูหน่อยนะทุกคนนะมันมีที่ที่แบบลงไปไม่ได้มันติดบาเรียด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคือตรงไหนนะครับทุกคนครับ แล้วไอเสาปรับกลางวันกลางคืนมันไม่อยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย อยู่ข้างล่างนี้เองครับทุกคนครับ อ่ะ ปรับเป็นกลางวัน เหนื่อยอะฟาร์มแบบนี้รู้สึกเหนื่อยอะ เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาที่มุมนี้นะทุกคนนะนี่ก็จะเห็นครับสัญลักษณ์กดได้แล้วนะทุกคนนะ มากลางคืนไม่เห็นนะครับต้องมากลางวันนะครับเนี่ย ปลดล็อกครับทุกคนครับอันนี้เหลือ2อันละ skill ก็จะหมดละ เนี่ยแค่จะปลดล็อกจุดตึงนี่คือต้องมาแบบกลางวันกลางคืนครับทุกคนครับมันเลยทำให้แบบ โอ้โหกว่าจะแบบได้บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาทำไมมันแบบทรหดอดทนอย่างนี้นะทุกคนนะ
收下吧，与我无用。
เอา เพิ่ม artifact หน่อยครับทุกคนครับเติม หัวใจขึ้นไป บวกของเข้าไปนะครับทุกคนครับ จะได้เลือดเยอะๆนะตอนนี้บวกเลือด 3,000 แล้วนะครับทุกคนครับเลือดน่าจะมีอยู่ประมาณ 10,000 แล้วตอนนี้ เอาบวก16นะครับทุกคนครับ เข้าเลยเนี่ยพลังโจมตี เอ้ย แม่มีทั้ง crit rate crit damage นะครับไม่เข้าไปเข้าโจมตีก็ไม่เป็นไรช่างมัน ทั้งหมันละช่างมันละเขาแค่อยากเขาอะไรก็เขาไปเลย ไม่อยากจะแคร์ละกับ rate ดวงดีของเกมนี้เนี่ย อ่ะทุกคนเราจำไว้ด้วยนะไอ้ตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นนะ ถ้ายืน จากตรงนี้มองไปนะทุกคนนะหรือว่ามันจะอยู่บนเส้นทางบนถนนนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ตามหายังไงก็หาไม่เจอนะ เอาละครับกลับมาอีกรอบนึงนะทุกคนนะเราก็จะเข้ามาเปิดตรงนี้ได้ละ เก็บตังค์ได้แล้วนะครับทุกคนครับ มีแค่นี้เองเหรอ มาตั้งไกลเพื่อให้มาเก็บตังค์ มันน่าจะมีแบบกลไกอะไรซ่อนอยู่นี่ไง โอ้มีที่แบบปลดล็อกกลไกอยู่ตรงนี้ โอ้โหแล้วก็ เราไปวิ่งเปิดมาซะไกลเลยอ่ะไปเปิดมาจากอีกมุมแบบหนึ่ง เพื่อมาเก็บตังค์จริงๆแล้วมันแม่งมันซ่อนอยู่ข้างบนหลังคา เฮ้ยเหนื่อยวะ เหนื่อยจริงๆกับ ไอ การฟาร์มเกาะนี้ กลับไป ทุกคน เราเห็นอยู่ครับมันอยู่แถวๆนี้แหละ พอมันแบบ ไม่มีบาเรียเราก็มองไม่เห็นมันอีกเลยเนี่ย เข้ามาใกล้ๆ จำได้ว่ามันแบบ มันอยู่กลางถนนน่ะ อ๋อนั่นเจอแล้วทุกคน <laughs> แล้วแบบเวลาเดินใกล้ทำไมไม่ขึ้นสัญลักษณ์ขีบขึ้นมาให้เหมือนกับรูปขีบนะเนี่ย
这些东西该用到何处？
โอ้ในที่สุดเกาะนี้ก็ถือว่าหมดนะครับทุกคนครับแต่ว่ายังขาด กุญแจอยู่ต้องมีกุญแจมาเปิดประตูตรงนี้นะครับทุกคนครับเราก็จำไว้ว่าต้องมีประตูมาเปิดตรงนี้1อันนะครับนอกนั้นเราเก็บครบหมดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปนะครับทุกคนครับก็คือเกาะตาม quest เลยนะทุกคนนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ